สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขาyokPlayPuzzleค่ะ วันนี้เขาก็จะลูกศิษย์ทัวร์เล่นเกมเนาะ
ก็คือเขาจะพาลูกศิษย์ไปทำ quest แล้วก็ทำ quest ศิษย์จารย์ทำ quest อื่นๆด้วยเนาะยังไงก็ ลองมาชมกันเลยว่า quest สำคัญของลูกศิษย์กับอาจารย์เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ ต้องทำยังไงกันบ้างเนาะก็ไปรับชมกันเลย
นี่
เขาก็จะมาเก็บต่อ เก็บต่อ เก็บต่อนั่นเอง
เก็บต่อนะ เขาก็มาเก็บต่อนะ <laughs> 20รอบอะต้องใช้เวลานิดนึง ไม่ขอครับไม่ขอ
อาจู นี่ มา รอบสุดท้ายแล้วจะครบแล้ว
จัดไปสำหรับใครที่แบบอยากมีลูกศิษย์หรือว่า อยากทำ quest ศิษย์จารย์เนี่ยก็ลองมาทำได้นะก็คือมันมีให้เลือกหลายแบบนะแต่อันนี้เขาเลือกแบบ buddy เดี๋ยวเขาจะมาอธิบายแต่ละอันให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ แต่ว่าต้องรอให้จบคลิปนี้ก่อน เอ้ยไม่ใช่ต้องรอให้จบ quest นี้ก่อนเอ้ยงงอ่ะเรางงเองเลยอ่ะงงเองซะแล้ว ทำไงเดี๋ยวงงเอง <laughs> อยากขอโทษด้วย ตัวลูกศิษย์เขาเนี่ยแบบได้ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะสุ่มได้อะแต่แบบว่า ถ้าแบบอัพแบบแรงๆนะโหโหดมากเลยอะตัวของลูกศิษย์เขานะ เอ๊ะมาอีกรอบนึง one more time แถมแถมแถม นี่เสร็จละ เฮ้ เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว มาเรามาดูดีกว่า อันนี้เราก็รับไปก่อนนะ คือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ quest หรอกแต่ว่าคือขอรับไปก่อน ทำไงต่อครับ ทำยังไงต่อนี่ไงครบ20 ครั้งเราก็เข้ามาตรงที่เพื่อนเนาะแล้วเราก็ดูโอ้ยไม่ได้เนี้ย ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้ดารุมะดำเนาะจริงๆมันจะให้เศษดารุมะดำนะถ้าเราเล่นแบบ friendship หรือว่าแต่ถ้าเราเล่นแบบธรรมดาถามว่าเล่นแบบธรรมดาได้ไหมมันก็ได้นะ นี่มา เราไปดูตรง ลูกศิษย์กันเนาะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือในส่วนแรกเนาะ จริงๆอ่ะมันจะมีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันเนาะ เดี๋ยวก็ไงก็ขอ stop คลิปไว้เพียงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ครบเลยทั้งหมด3ส่วนด้วยกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่1ก็คือส่วน friendship เนาะ เดี๋ยวอีก2 part เนี่ยเขาว่าอีกประมาณ2ชั่วโมง อีกประมาณ2โอ้เฮ้ยอีกประมาณ3ชั่วโมงก็คือทำได้แล้วก็เดี๋ยวอีกช่วงนึงเดี๋ยวเขาจะมาทำให้ดูเนาะ อันนี้เขาก็ขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ คลิปศิษย์จารย์ ตอนนี้ลูกศิษย์เขาเคลียร์ไปได้5แล้วเนาะ แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเขาต้องพาลูกศิษย์ไปนั้นด้วย นี่คือแบบตั้งใจมากเพื่อศิษย์ อยากให้ลูกศิษย์แบบเท่ๆไปก็เลยแบบ จะเต็มเพื่อลูกศิษย์เลย แต่ว่าต้องนัดกันดีๆนะ ถ้าสมมติใครจะทำ quest ศิษย์จารย์อะไม่นั้นแบบมันก็ fail ได้เหมือนกันเนาะมันผ่านไปนะศิษย์จารย์เนี่ย รู้สึกว่า3คนนะถ้าไม่ผิดนะเนี่ยก็รอดูคนนี้ว่าจะแบบไปถึงเวล43 45หรือเปล่าเนาะ ก็คือ43 45ก็คือถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็รอดูว่าเขาจะพาลูกศิษย์ไปถึงฝั่งหรือเปล่านะ อันนี้คือต้องลุ้นเนาะ เพราะมันมีหลายอย่างมากเลยที่เราสามารถศิษย์ได้แต่ว่าเพื่อนๆต้องคุยกันนะกว่าจะเป็นศิษย์จารย์เนี่ยตกลงกันให้ดีว่า เวลาว่างกันตอนไหนอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็นัดกันมาสักประมาณ1ชั่วโมงเนี้ยเราว่าก็ทำเสร็จแล้วแหละ quest หรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็ รอไปก่อนนะ ขอ stop ไปแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาทำต่อ